ฝรั่ง handsome
<laughs> ฝรั่งเห็ดสัมโอ้ยนี่ฝรั่งสั่งมานะคะ ทุกคนอีกสั่งอะไรมา อันนี้อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามันฮอน
<laughs> วันนี้ที่บุรีรัมย์ฝนตกนะคะ วันที่สองพฤษภาคมโอ้โห ทุกคน ฝนตกนะคะ ทุกคนวันนี้ เพราะว่าวันนี้มันร้อนมากๆเนาะวันนี้ร้อนไหม
ร้อนจริงๆ
<laughs> ร้อนจริงๆ วันนี้มันร้อนมากค่ะ ทุกคนที่บุรีรัมย์นะฝนตกโอ้โห ชุ่มฉ่ำมากเลยนะทุกคน เนี่ย เพราะว่าวันนี้แบบร้อนจนแบบพอรู้สึกว่า โอ้ยสงสารคนทำงานแบบกรรมกรก่อสร้างเนาะทุกคนที่แบบเขาตากดงตากแดดน่ะ ไอเราแค่ไม่ได้ตากดงตากแดดเหมือนเขาทั้งวัน เรายังไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ เราถึงต้องบอกว่าอุ้ยทำไมมันร้อนแท้ร้อนตับจะแตก คนทำงานมีลำบากกว่าเราพี่น้องคิดเอาแบบนี้เอาเนาะทุกคนอากาศร้อนก็สู้ๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่บุรีรัมย์ฝนตกนะคะ โอ้โหชุ่มฉ่ำบ้านยายบ้านยายคุณพ่อนั่งอยู่นั่นนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ตกอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคนบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งร้อนฝรั่งร้อน <laughs> ร้อนถอดเสื้อเลยนะทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ อากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมากทุกคน มาดูหลังบ้านค่ะ หลังบ้านเป็นยังไงเนาะอู้มะละกอทุกคนเห็นไหมพลอยไม่ค่อยได้มาดูเลยตั้งแต่พลอยกลับมายายพลอยเสียเนาะก็ไม่ได้มาดูไม่ได้มาอะไรเลย คือหลังบ้านน่ะพลอยไม่ค่อยได้เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ยายเสีย ตั้งแต่ยายพลอยเสียพลอยก็ไม่ได้เข้ามาดูมะละกอไม่ได้เข้ามาอะไรเลยค่ะ ความเป็นจริงเนาะพี่น้องคะหนูกะหนูกะบ่มีอารมณ์ตรงนั้นนะคะบ่มีอารมณ์ที่จะเข้าจะมาหยังก็มีแต่สามีค่ะ สามีก็สิมาเมืองแน่หน้าบ้านหลังบ้านนี่ยังแบบนั้นไป แต่ว่าหนูน่ะบ่เลยหนูก็สิไปอยู่แต่บ้านยายตื่นขึ้นมาหนูก็สิไปอยู่บ้านยายมองนี่เป็นอัน Bird Paradise เบิร์ดหนูบ่ได้มาเบิงโดน ดอก Bird Paradise ยังหลายเลยค่ะ อันนี้ดอกเขานี่หนูก็สิมักตัดเป็นตกแต่งในบ้าน ตกแต่งในบ้านค่ะ ดอกประดับยังดีเลยเด้ค่ะ พี่น้องแล้วก็บังแดดได้ดีน้ำเนี่ยค่ะ บังแดดได้ดีมากๆเลย แต่กี้แต่ก่อนน่ะห้องกระจกนี่หนูสินั่งบ่ได้นะคะ นั่งบ่ได้เลยเพราะว่ามันร้อนแห้งค่ะ แต่ว่าเอาต้น Bird Paradise มาปลูกมันก็ชุ่มฉ่ำค่ะ มันก็เย็นมันก็น่านั่งน่าอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนตกมาพอเย็นๆเนาะค่ะเนาะฝรั่งร้อนถอดเสื้อแล้วทุกคน <laughs> ฝรั่งห่อนหลายค่ะพี่น้องห่อนหลายฝรั่งโอ้ยฝรั่งห่อนห่อนถอดเสื้อเราห่อนเราพี่น้องเราอยู่บ่ได้เราอยู่มันเปิดแอร์มันก็บ่คือข้างนอกเนาะค่ะเนาะเรามานั่งข้างนอกหน้าบ้าน หลังจากฝนหยุดตกนะคะทุกคนเราก็มาบ้านคุณยายนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ตรงข้าม ตรงข้ามก็เป็นบ้านพลอยนะคะ นี่ค่ะ ตรงข้ามเป็นบ้านพลอยเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือเป็นห้องคุณยายพลอยนะคะ แล้วก็มีคุณยายทวดยังอยู่นะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะทุกคนเด็กๆนะคะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เด็กก็มีแม่เขาแหละค่ะ ดูแลคุณยายทวดนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่เขากลับบ้านเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เออ ก็ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในแต่ละวันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาจ้า อันนี้ฝรั่งสั่งมานะคะ ทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้ได้อะไรนะ วันนี้นะคะ พัสดุเป็นเก้าอี้แคมปิ้งค่ะ ทุกคนสั่งมาอีกแล้วนะคะ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะ ก็มันมีสามตัวเนาะทุกคนว่าทำไมอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย มีคนเปิดเหรอ หรือยังไงทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ ก็เลยสั่งตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่านะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะที่บ้านพลอยนะคะ ทุกคน อันนี้สั่งมาสามชิ้นนะคะ นี่ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่หนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็สั่งอะไรมา อันนี้อะไร ไม้เซลฟี่
Your selfie stick.
selfie stick
อ๋อ
โอเค
เท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่าโอเค
นี่ค่ะทุกคน แกะออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตอนแรกสั่งมาตัวเดียวก่อนนะคะ ว่ามันตรงปกไหม แล้วก็ตรงปกค่ะ ก็สั่งมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แบบอิงอะค่ะ จะไปไว้บ้านยายเนาะทุกคน นี่นี่สั่งมาครั้งแรก ว่ามันตรง ปกไหมแล้วสั่งมา
It's the same you have already. Same style.
ใช่ นี่ค่ะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้สามร้อยกิโล อันนี้เอาไปแคมปิ้งนั่งดูบอลสบายเลย สาม
ฝรั่ง handsome.
<laughs> ฝรั่ง handsome โอ้ย handsome เหรอ every day โอ้ เนี่ยนะคะทุกคน สบายไหม
Very strong.
เออ ฝรั่งก็ร้อนนะ คนไทยก็ร้อน ฝรั่งอยู่ไม่ได้ถอดเสื้อ สบายไหม ตัวละหกร้อยกว่าบาท แต่ว่าตัวนั้นมันจะถูกกว่านะคะ แต่ว่าสั่งตัวนี้มาเพราะว่ามันเหมือนจะจะแข็งแรงกว่านะคะ ก็เลยสั่งตัวนี้มา เนี่ยค่ะ เป็นไง
Very good.
อืมนี่นะคะทุกคน แข็งแรงอยู่ แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็อะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
นี่ไง
โอ้น้ำเปล่าใส่ตรงนั้น
Phone in here.
ใส่โทรศัพท์ iPad ใช่ไหม ได้ไหม
No, iPad no no
อ๋อ ใส่
okay.
ตัวนี้จะแข็งแรงกว่านะคะ โอเค หลังฝนตกเสร็จแล้ว โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน บรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยค่ะ นี่นะคะ นู่นค่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาฝั่งนู้นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน อันนี้ออกมาข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพลอยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นบ้านยายก็ตรงข้ามกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยโอ้โห ฝนตกแล้วมันเฉอะแฉะเนาะทุกคน เข้ามาในบ้านคุณยายค่ะ เข้ามาในบ้านคุณยายนะคะ อันนี้คือคนที่ดูแลยายทวดเนาะทุกคน อันนี้คือหลานสะใภ้พี่เนาะพี่ฝนเนาะ <laughs> อันนี้คือจะดูแลยายทวดนะคะ ก็คือช่วงช่วงเที่ยงช่วงช่วงสิบเอ็ด สิบโมงจนไปถึงแบบว่าสี่ห้าโมงอย่างนี้เนาะพี่ฝนแล้วแต่ความสะดวกเนาะ
ใช่
แล้วแต่แบบว่าเราจะเอ่อทำเสร็จตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ต้องแบบเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แกแล้วก็เหมือนเช็ดตัวอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ให้ยายทวดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนเนี่ยทุกวัน เป็นบางมุมที่เราไม่ได้เราไม่ได้โพสต์บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังจากยายเสียพลอยก็โพสต์บ่อยเนาะ
ยังแข็งแรงปกติ
<laughs> ยังแข็งแรงปกติความจำเป็นเลิศ อืมนี่นะคะ ทุกคนแล้วก็กินข้าวได้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ ทุกคน ดูแลคนแก่นะทุกคนเหมือนดูแลเด็กที่ต้องกลับไปแบบเบบีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ ต้องใช้ความอดทนสูงแล้วก็ต้องอยู่ดูแลท่านอะไรเงี้ยเนาะเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องต้องเปลี่ยนอ่าเหมือนเอาเยี่ยวเอาฉี่ยายเนี่ยค่ะ ไปทิ้งตอนเช้าตอนเย็นอืมมันมันหลายอย่างอ่ะ
ใช่หลายอย่าง
ทุกคนเลี้ยงดูคนแก่เนาะ
ฮะ
ตอนแรกยายพลอยนอนตรงนี้นะทุกคนแต่ว่าเอาเตียงยายออกแล้ว แล้วก็เหลือแค่เตียงยายทวดนะคะ
เออ
แล้วก็เตียงนู้นเตียงนู้นคือจะเป็นคนที่เขามานอนเฝ้ามาอะไรเงี้ยทุกวันเนาะนี่นะคะ ชีวิตแต่ละวันหนึ่งวัน
มาจับเร็วฟิล์ม
ร้อยเหตุการณ์
ฟิล์มมาจับก่อนเร็ว
นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมก็จะเปลี่ยนฉี่ให้ยายทวดนะคะ ทุกคนก็คือ
ฟิล์มมายกก่อน
จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมช่อง PloyJay Story เนาะแล้วก็ให้กำลังใจพลอยมาตลอดนะคะ วันนี้มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ว่าชีวิตของพลอยหนึ่งวันกับเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ อยู่ยังยังอยู่ในห้องคุณยายนะคะ กับน้องนะคะถามอะไรหรือมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง กด Subscribe ติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เวลาที่พลอยไปไหนมาไหนเนาะทุกคนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ